สวัสดีค่ะพี่น้องพี่น้องมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยบักพริกจ้าอันนี้ใส่รอบที่สามแล้วปุ๋ยยังเป็นปุ๋ยผสมอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังเป็นนั่นปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยสิบห้าผสมกันอยู่จ้ะมาเบิ่งวิธีการใส่จ้ะ หว่านลงเลยจ้ะยายหน่อยหว่านลงเลยเด้อพี่น้อง พี่น้องว่างแน่นี่หญ้าก็มีคือเก่าพี่น้องหญ้าก็มีอยู่ หญ้ามีเหมือนเดิม <laughs> นั่งก้นเพิ่นว่าบ่มีหญ้าเนาะพี่น้องเนาะหญ้ากำลังสิขึ้นจ้า ปกติแล้วเฮาสิยุ่งก่อนเฮาจังสิหว่านเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เฮาบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยหว่านแบบเนี้ยนี่ได้จ้ะรอบนี้สิใส่หลายแหน่จักหน่อยจ้ะเพราะว่าพริกเริ่มใหญ่แล้ว พริกเพิ่นนั่นเริ่มใหญ่แล้วใส่หลายแหน่จักหน่อยค่ะรอบ รอบแรกสองรอบแรกยายหน่อยสิใส่แค่อันเก้าเม็ดสิบเม็ดจ้ะรอบนี้ใส่หลายจ้ะ ก็สิใส่ฝุ่นนำพี่น้องรอบนี้ รอบที่แล้วเนี่ย อันนี้ใส่หลายโพด รอบที่แล้วนั่นบ่ได้บ่ได้ใส่ฝุ่นพี่น้องใส่แต่อัน ใส่แต่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะปุ๋ยผสม ยูเรียกับสิบห้าผสมกัน ใส่มันเบิดพี่น้องบ่แม่นว่าผสมมันนั่นเด้ ใส่มันเบิด ฝุ่นเพิ่นก็ใส่คือกันจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นใส่ฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะฝุ่นเพิ่นใส่อยู่อยู่ฝั่งพุ่นค่ะ เพิ่นใส่ฝุ่น สิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นใส่ฝุ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้พ่อบ้านเพิ่นใส่ฝุ่นจ้ะใส่ฝุ่นนำก้น ฝุ่นนี่คือฝุ่นขี้ไก่ขี้แกบเด้อค่ะเด้อบ่แม่น บ่แม่นขี้งัวเด้อค่ะขี้ไก่ขี้แกบ เฮาสิซื้อมาเป็นกระสอบแบบแนวนี้จ้ะ อันนี้คือเฒ่าแก่เพิ่นเอามาให้เนาะค่ะเนาะสอบหนึ่งบ่แน่ใจว่าจักบาท ยี่สิบแปดบาท แต่ว่าเฮาซื้อตาม ตามร้านทั่วไปก็สิประมาณสามสิบ สามสิบห้าจ้ะเป็นขี้ไก่ขี้แกบจ้ะเฮาก็สิใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆจ้ะรอบนี้สิใส่หลายจ้ะเพราะว่าพริกเพิ่นต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นใหญ่แล้วเริ่มเริ่มสิออกดอกแล้วแต่ว่ายายน้อยยังบ่ทันได้ใส่อั่นปุ๋ยหมากเด้อพี่น้อง ต้องรอ อีกรอบรอบหน้าพี่น้องรอบหน้ายายน้อยจังสิใส่ปุ๋ยหมาก หญ้าเพิ่นก็มีจ้ะรอบหน้าสิพาอั่น มาเบิ่งวิธีการดกหญ้าถอนหญ้าของยายน้อย ว่ายายน้อยถอนหญ้าจั่งใดพี่น้องหญ้าหญ้านำร่องนำคูนี่เพิ่นก็สิมีจ้ะเริ่มมีแล้วเริ่มเกิดแล้ว ที่แรกๆน่ะมันก็สิเกิดยากช้าแหน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาอั่น เฮาบ่ได้อั่นปล่อยน้ำทุกร่องเนาะค่ะ ปล่อยน้ำร่องเว้นร่องค่ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ปกติแล้วสิใส่ฝุ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอั่นถ้าสิให้ดีอีหลีเฮาต้องยุ่งก่อนพี่น้องยุ่งดินให้มันเอยุ่งดินขึ้นซะก่อนบัดนี้ยายน้อยบ่ทันมีเวลาก็เลยเอารวบรัดตัดตอนเพราะว่ามันแห้งแห้งพี่น้อง แห้งแห้งก็เลย ใส่ประมาณนี้ละจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ